สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในสนาม Qatar Airways Qatar Grand Prix
Welcome back to Qatar. Losail International Circuit is our venue, famous for races on two wheels through the years.
2023 ครับ เป็นสนาม ที่
It's F1 now,
ทำความเร็วได้สูงมาก
saw a Hamilton win.
ระวังให้ดี
Who takes the flag today?
เอาละ เราออกสตาร์ทที่ 1 นะฮะ ใครจะนำหรือตามเราทันมาดูกัน <laughs> สนามนี้มีความยาวทั้งหมด 5.3 กิโลเมตรนะครับ 16 โค้ง DRS มีแค่ 1 โซนเท่านั้น แล้วก็ speed trap อยู่ที่สุดปลายโค้งที่ก่อนจะถึงโค้งที่ 1 ระดับความสูงของ สนาม
Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race.
ไม่แย่ โอเค เรามาดูว่าลำดับสตาร์ทในใครออกตัวที่ไหนกัน บ้าง
Lewis lines up on pole position, and it's Michael Schumacher alongside.
ผม เองและ teammate นะฮะ 1 1 2
Looking at the rest of today's grid, we have
เอาละ
Leclerc, Norris, Sainz, Verstappen, Russell, Oscar Piastri, Perez, Hamilton, Gasly, Fernando Alonso, Tsunoda, Bottas, Ocon, Albon, Magnussen, Hulkenberg, Zhou, Ricciardo, Stroll, and Logan Sargeant.
3 วิ เหมือนเดิมนะ
Which of these talented drivers will come out on top today?
จัดไป แจกัน โอ้ คนดูเยอะนะวันนี้ ข้างหลังก็เพียบเหมือนกัน โอเค พร้อมแล้วครับ อันนี้ Netflix นะครับ Netflix ไทยใช่ไหมฮะสวัสดีครับ สวัสดี Netflix นะฮะ <laughs> ไม่ใช่ มา เริ่มกันเลยครับ4นะจุด4เร็วนะ เร็วขึ้น อย่าพึ่ง ใจเย็น ผมพลาดนิดหน่อย ตึงแน่นอนครับ ตอนนี้บอร์ดมันเกือบเป็นระดับ hard แล้วฮะ ถ้าชนะอีก อันนี้ก็บวก10เลยนะครับ เพราะว่า ชนะที่1จะบวก10 แต่ว่าพวก sprint qualify อะไรเงี้ยมันจะบวก5ตั้งใหม่ ตั้งใหม่ แรกๆบวก1หลังๆบวกเยอะๆเลยดีกว่า
Okay, we're looking at some gearbox wear, so try to keep the number of shifts to a minimum, please.
หักศอก ฮะ เกียร์บล็อกเป็นไรเมื่อกี้ อย่าบอกนะ เกียร์บล็อกพัง โอ้ เกียร์บล็อกพังครับ ไหวอยู่ไหวอยู่ โอ้มือ 0.2 นะโอ้ใกล้ละ ติดเลยครับ อุ้ยเลยช้าเกิน ขออนุญาตใช้ไนตรัส ใครๆก็ใช้ไนตรัส สวย 1.31 รอบแรกรอบต่อไป ไนตรัส โอเคพยายามเลี้ยงไนตรัสเข้าไว้ครับเพราะว่าบอทมันโหดขึ้น โค้งนี่แหละอันตรายโค้ง6ถลายเยอะแล้วผมอะโค้ง6อะ ไปรอดสวย ต่อสีม่วงมาแล้ว สีม่วงมาถึงขวาบนนะครับมันมาละผมทำได้ละ ขอม่วงใช้ชั้น2ด้วย ไปเอาโค้ง ไหนตัด เขียวแฮะโอ้ no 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 โอ้ถลายเยอะ เอาในตัด มาแล้วเสียงจี้ดากมาแล้ว ของสุดท้ายของ16ในตัด ขอสักม่วง สวยม่วง มาม่วงมา
Now use DRS. DRS now available.
แต่มิเชลชูมังเกอร์ได้ที่ ได้อันดับหนึ่งนะตอนนี้คะแนน เอ้ยเวลาพูดผิด แรงกับผมวะ อีกไม่นานเฮียอาจจะแซงผมละ ตื่นเต้น เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย หักศอกมาแล้วหักศอกของ6เบรกเบรกเบรก ในตัด อ๋อลุ้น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 แดงแล้วขวาบน ไม่ทันนะ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยแต่มีคนตามมาช้าอยู่ไม่เป็นไร เฮ้ยจู่ๆก็เงียบ อ๋อเฮลิคอปเตอร์ โอเค โอ้เสียหลักเสียหลักเมื่อกี้ โอ้ล้นล้นล้นเกิน15ละของ15ของ16ของ16ของ16ไม่เคยจะโค้งได้เลยของ16ไป เท่าไหร่23ไหม24 25เลยโอ้โห เขียวก็ยังดีครับ ไม่ม่วงครับแต่เขียว 1.9 เอ้ย 0.9 นะตามมา1ละ โอ้คงหักศอกมาแล้ว6โอเคได้อยู่ได้อยู่ เดือดเดือดเลยครับเดือดเดือดเลย หักศอกอีกแล้ว ไหวอยู่ ไอ้ นายตัด คลิปเล่น Need for Speed ก็ได้ครับกดในตัดเยอะๆ โอเค สวยเลย โค้งสุดท้าย16เรายังไม่รอบสุดท้ายนี่หว่าปิดก่อนโทษโทษโทษ ต้องรอบสุดท้ายก่อนค่อยเปิดตลอดนะครับจะหมดละ อย่าเอ็ด สีม่วงมา สวยสีม่วงครับ
That was the fastest lap of the race. Keep this up. Well done.
โอ้ล้น6มาแล้วโค้ง6มาแล้ว โค้ง6ของฉัน <laughs> ได้ 23% แล้วรอใช้ตอนสุดท้าย พอสัก28 29จะได้กดโค้ง16มิลมิต โอ้ออกไปเยอะนะเมื่อกี้ ไม่โดนไม่โดน ไกลแล้ว15แล้ว ใส่เลยแล้วกัน15 16ติดติดเลยนะติดติด ใส่หมดมิดแล้วครับหมดด้าม เต็มตัว โอ้โห ที่หนึ่งบวก10
Oh man, that's it! It's all over and you are the world champion! What a drive, what a season! Well done!
โอ้คาร์ลอสไซน์ Driver of the day
It's certainly been an incredible year for Formula One, and our drivers have pushed themselves this season
เย้ World Champion เลยเหรอ
in compelling years of racing in history.
จริงปะเนี่ย
There can only be one champion, however, and here they are now, our new Formula One World Drivers' Champion.
ได้เลยเหรอ โอ้คนลุก
That's a spectacular victory
ได้แล้วเหรอจริงปะ เนี่ย
and with it, the championship is secure.
It's been a magnificent season, and they thoroughly deserve the cheers of the crowd here today.
เฮ้ยมุม กล้องเปลี่ยน เอามาครับ Driver World Champion นะผม
Anthony Davidson, a resounding victory today. What set them apart from the rest?
I really feel the track layout combined with the track temperatures we saw today suited their car. These cars come alive when the tyres are just at the right temperature, and the driver did a great job managing that as well. They just look so comfortable out there. It's like anything, it always looks so easy when it all just clicks.
เอ้ย World Champion แล้วเขาเพิ่งมา part แรกซะด้วย จบที่ความยากเท่าไหร่นะ 48 ป่ะ แต่ยังไม่จบนี่ยังเหลือตั้ง20เอ้ยอีกตั้ง5สนาม เอามา ในที่สุดครับ
And now let's take a look at the drivers' standings.
โอ้
This also means that there's no catching our leader anymore, and we crown a new World Drivers' Champion. After an incredible day of racing, who is your driver of the day?
New Driver Champion
I have to give it to Lewis.
Let's move on to the constructors. Well, what an end to another fantastic weekend of racing. Thanks to everyone who's joined us, and we'll see you for the next one.
Save เลย save Sprint save ด้วย save ก็อันนี้ด้วย save ปริมปริมเลย ในที่สุดบวก10ครับ <laughs> โอ้ว้า โอ้โห achievement รัวๆเลยครับ ต้องอัดฉีดอีกแล้ว สปอนเซอร์ ต้องอัดสัก2เท่า World Champ เลยนะ เฮ้ยทำไปเล่นนะ